สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้มาพบกับคุณครูอ้อมในรายวิชาภาษาไทยกันนะคะ ให้นักเรียนเปิดแบบฝึกทักษะภาษามาที่หน้า 30 นะคะ นักเรียนอ่านตามคุณครูนะ กิจกรรมที่ 9 เรียงคำให้เป็นประโยค ทีนี้เราจะมาฝึกเรียงคำให้เป็นประโยคกันนะคะ มาดูข้อที่ 1 ตกหนักฝน เราจะเรียงเป็นประโยคว่าไงคะนักเรียน ก็คือ ฝนตกหนักนั่นเอง เก่งมากๆเลยค่ะ ทีนี้นักเรียนจำได้ไหมเอ่ย คุณครูเคยพานักเรียนเรียงประโยคไปแล้วนะคะ ทีนี้คำไหนขึ้นก่อนให้เรียนใส่หมายเลขอะไรคะ หมายเลข1นะคะคำว่าอะไรนะขึ้นก่อน ขึ้นต้นประโยคคำว่าฝนนะคะ นักเรียนก็ใส่หมายเลข1กำกับไว้ค่ะ ฝนตก ตกก็ใส่หมายเลข2กำกับไว้นะคะ แล้วก็หนักก็ใส่หมายเลข3กำกับไว้ค่ะ ทีนี้นำแต่ละหมายเลขลงมาเติมได้เลยอ้าวฝนสะกดพร้อมกันค่ะนักเรียน ฝอ โอ นอ ฝน ต่อไปหมายเลข2ตก ตอโอกอ ตก หมายเลข3หนัก หอนอ อะ กอ หนัก ทวนการอ่านอีกรอบนึงค่ะ ฝนตกหนัก ต่อไปข้อที่2ช้างต้นไม้ ลาก เรียงประโยคได้ว่าไงคะนักเรียน ช้างลากต้นไม้นะคะ เพราะฉะนั้นช้างเป็นคำที่1ลากเป็นคำที่2และต้นไม้เป็นคำที่3นะคะ นักเรียนก็นำมาเติมได้เลยสะกดพร้อมกันค่ะ ชออางอช้างไม้โทช้าง ลออากอลาก ตอโอนอตน ไม้โทต้น มอไอยอไม้ไม้โทไม้ ทวนการอ่านอีกรอบนึงค่ะ ช้างลากต้นไม้ ต่อไปค่ะ ข้อที่ 3 เลื้อยเข้าป่างู เรียงประโยคได้ว่าไงคะนักเรียน งูเลื้อยเข้าป่านะคะงูเป็นคำที่หนึ่ง เลื้อยเป็นคำที่สอง เข้าเป็นคำที่สามแล้วก็ป่าเป็นคำที่สี่นะคะจากนั้นนักเรียนก็นำมาเติมได้เลยค่ะ งองู งออู งู ลอเอือลอเลือย ไม้โท เลื้อย ขอเอาเขา ไม้โท เข้า ปออา ปา ไม้เอก ป่า ทวนการอ่านอีกรอบค่ะ งูเลื้อยเข้าป่า ต่อไปข้อที่ 4 กัดงูเกือบถูกช้าง เราจะเรียงประโยคได้ว่าไงคะนักเรียน ช้างเกือบถูกงูกัดนั่นเอง เก่งมากๆเลยค่ะ ช้างเป็นคำที่หนึ่ง ช้างเกือบ เป็นคำที่สอง ถูกเป็นคำที่สาม งูเป็นคำที่สี่ และกัดเป็นคำที่ห้านะคะ จากนั้นนักเรียนนำมาเติมได้เลยค่ะ สะกดพร้อมกันนะคะ คำที่หนึ่งคือช้าง ชออางอช้างไม้โท ช้าง กอเอือ คำที่สองค่ะ กอเอือบอ เกือบ ถูก คำที่สาม ทออูกอ ถูก คำที่สี่ค่ะ งออู งู และคำที่ห้า กออะดอ กัดนะคะ ทวนการอ่านอีกรอบนึงค่ะ ช้างเกือบถูกงูกัดนะคะ ต่อไปข้อที่ห้า ทั้งสองลูกช้าง ตัวแข็ง ยืน เราจะเรียงเป็นประโยคให้ว่าไงคะนักเรียน ลูกช้างทั้งสอง ยืนตัวแข็งนะคะ โอเค ลูกช้างคือคำที่หนึ่ง ทั้งเป็นคำที่สอง สองเป็นคำที่สาม ยืนเป็นคำที่สี่ แล้วก็ตัวแข็งเป็นคำที่ห้านะคะ จากนั้นนักเรียนก็นำมาเติมได้เลยค่ะ ลูกช้างสะกดพร้อมกันนะคะ ลออูกอ ลูก ชออางอช้างไม้โท ช้าง ทั้ง ทั้งคือคำที่สองนะคะ สะกดค่ะ ทออะงอทางไม้โท ทั้ง คำที่สามค่ะ สอง สอองอ สอง คำที่สี่ ยืน ยออือนอ ยืน และคำที่ห้า ตัวแข็ง ตออัวตัว ขอแอะงอ แข็ง นะคะ โอเค เก่งมากๆเลยค่ะ ต่อไปข้อที่ 6 พลายมะปิน ภูผา คอขี่ เรียงเป็นประโยคได้ว่าไงคะนักเรียน ภูผา ขี่คอ พลายมะปินนั่นเองนะคะภูผาคือคำที่หนึ่ง ขี่เป็นคำที่สอง คอเป็นคำที่สาม และพลายมะปินเป็นคำที่สี่นะคะ นักเรียนก็นำมาเติมได้เลยค่ะ สะกดพร้อมกันนะคะ คำที่หนึ่ง ภูผา พออูภู ผออาผา คำที่สอง ขี่ ขออีขี่ไม้เอกขี่ คอ คำที่สาม คออคอ และคำที่สี่ก็คือ พลายมะปินนะคะ พอลออายอ พลาย มออะมะ ปออินอ ปินนะคะ ทวนการอ่านอีกรอบนึงค่ะ ภูผา ขี่คอ พลายมะปินนั่นเองนะคะ เก่งมากๆค่ะ